อ ครับให้ฮักอุ๋งอิ๋งให้ฮักนุ่มโจให้ฮักสาวน้อยเพชรแพงตลอดไปเด้อ แม่นเถือกบ่เถือกก็ให้ติดตามให้ฮักแพงกันคือเก่าเด้อ อย่าลืมครับมืออื่นเศร้าผมฝากขอฝากอีกในผลงานของน้องอุ๋งอิ๋งครับเก้าโมงเช้าพี่น้องที่กำลังรับชมอยู่ YouTube สาวน้อยแพงหนึ่งแสนกว่าคนชมสดๆในตอนนี้ หนึ่งแสน นะครับหนึ่งแสนสี่หมื่นคนชมสดๆที่ YouTube ช่องสาวน้อยแล้วก็พี่น้องในยิงอยู่นี่เกือบหมื่นคนนะครับฝากพี่น้องมืออื่นเก้าโมงเช้าขอคนละแชร์เด้อ ผลงานเพลงใหม่อุ๋งอิ๋งผลงานเพลงเลือกเขาสายผู้ใดแชร์ก็ขอให้รวยให้ถูกรวยให้ถูกหวยเด้อ
ครับเป็นเรื่องเลย ไฟเสียไปก่อนไม่ได้หรือ
อ่า ผลงานเพลงใหม่ของอุ๋งอิ๋งครับแล้วก็เพลงใหม่ของพออุ๋งอิ๋งบอสโจครับประมาณสิบเดือนครับจบแบบบอสเทกับฝากกันในเด้อ เอาบอดี้เสีย
บอสจับบอสจับบอส
ผู้ครับจับก่อน
จับ
ผมกับบอกกล้าคือกัน
บอสบอส
ผู้ผู้ก็เลยบอกว่าให้จับคนละลูกนะครับ
โอ้นั่นละดีแล้ว
เอามึงให้ดีนะครับพี่น้องตาดีได้ตาไล่เสีย แต่อย่าคิดอย่างไรเด้อเอาลูกแรกครับผม
เอาลูกลูกลูกจับมา รางวัลที่หนึ่ง บอสกับใส่คือกัน เอาเร็ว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  เอาที่หนึ่งเอาที่หนึ่ง มาหนึ่งตัว
หกคือเก้าหกคือเก้า
เลขหกครับ เพิ่นว่าหกกับเก้ากับตัวเดียวกันโมเมนต์บอก
หกห้า หกห้าหกห้า
สอบประจำว่าแปดหกห้าอีกครั้งเนาะ
หกห้า หกห้าหมดแล้ว
อ้าววัดโจจับได้ยังพี่น้องลุ้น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 
หกห้าหกห้าหกห้า หกห้า
สอง
หมายเลขสอง
ขอสาท่านก็ไม่ให้จับ เราเราไม่ให้จับขอสาขอสาท่าน นี่ คนอยู่ใน อีกอย่างมาเทียมเราบุ๊
เอาน้ำเจ้าเลยนะ
<laughs>
เราอยู่ที่คนที่สื่อสารกับคุณแม่นะครับ
เอาให้น้องจับเนี่ยคุณแม่
เอาปูบอกแล้วนะครับปูบอกแล้วนะครับให้อุ๋งอิงเป็นคนจับสุดท้ายนะครับลั่นวาจาไว้แล้ว เอาเด้อ
เอากล่องข่อยขอน้ำเจ้าในกล่องข่อยมาถึง ช่องไหนเนี่ย ช่องไหนคะขอด้วยนะกล้องคุณอ่ะ
ลาวอุ๋งอิงจับแล้วอุ๋งอิงจับแล้ว
อุ้งอิงจับแล้ว
โอ้ยล่มล่มมาแล้ว
โอ้ ลมมาแข็งเลย ลมแข็งเลยพี่น้อง ฮ่า ปาพี่น้องจับได้หายดิ
หกสองหายแล้ว
คอยบอกแล้ว
หกห้า
เชื่อคอยบอก
เออ
ได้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 มันรู้จักแล้วมันบอกได้ ไปไม่ได้ ไปได้เลย
ลอตเตอรี่อยู่ใสลอตเตอรี่อยู่ใส
เอาหาหูมา
ลอตเตอรี่
เอา
อันแล้วอันแล้วอันแล้ว อันแล้ว
โอเคครับคลิปนี้ฝากพี่น้องครับนี่ครับ
บอกแล้วเห็นบ่เชื่อคอยบอกว่าบอกว่าหูขาดเห็นบ่ เชื่อว่าบอกแล้ว
มาเดี๋ยวเขาไปถวาย อ่าขยับนะครับถวายชุดก่อนนี่ ขยับนะครับขอถวายชุดนะครับ กลับมาครับ
เจอแล้วเสร็จแล้ว บอกแล้วบอกแล้วว่าสิไทยน้ำนักร้องคนนี้
เมื่อแล้ว ฮะ
กับพี่มี่ก่อนกับพี่มี่ก่อน
เขาไม่ถ่ายอยู่เด้อ
ยืนมากเลย
มาจาก เอาใจบอกเดี๋ยวเราไปรถแห่ ก็จะไปร่วมร้องถวายเสียงที่รถแห่นะครับ ไปที่พูดครับ พี่น้องที่การงานนะครับเพื่อใส่ รถแห่สาวน้อยเพชรบ้านแพงเลยเด้อ ทั้งสองหน่วยนะครับทั้งสองหน่วยนะครับพี่น้องที่การงานได้ครับเบอร์โทรกับที่ทางรถนะครับ และมือแรกครับค่ำนี้สาวน้อยเพชรแพงทำการแสดงที่บ้านหนองเป็ด
แม่เตรียมอันนี้ฝากทำบุญ
นะครับบ้านหนองเป็ดอำเภอตาลสูงจังหวัดอุบลแล้วก็มีศิลปินรับเชิญนะครับ นุชลาวันนะครับขึ้นบนเวทีผู้ใดไปว่าจะเชิญขอบคุณเลยนะครับเข้ากลุ่มออนไลน์นะครับ
ว่าอาจารย์มารอนานแล้ว
ขอบคุณพี่น้องหนึ่งแสนคนที่กำลังรับชมในยูทูบช่องสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ
ตายแน่เลยเจ้ามือ
ส่งให้พี่น้องเด้อ ถ้าพูดถึงวันนี้กับพ่อบ้านกันเนาะ ขอให้ฮักสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับผมนะครับลูกโตไปดูเด้อ ปีนี้สาวน้อยเพชรแพงได้มาแสดงบ่อยที่สุดงานเยอะที่สุดครั้งนี้ครั้งนี้ก็คือจังหวัดศรีสะเกษครับ ขอบคุณทุกๆเจ้าภาพเด้อ นะครับ นะครับลูกหลานเชื่อใครจังหวัด ศรีสะเกษนะครับถือว่าพี่น้องสนับสนุนลูกหลานบ้านเจ้าของ สนับสนุนทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพง งานบุญต่างๆนะครับตอนนี้ถูกจองคิวแล้วนะครับ
แม่ระวังเลยแม่ เดี๋ยวมาเสียโจไปที่
เดี๋ยว ไปไม่หน่อยก็ได้
พี่น้องประชาชนมาเยอะขนาดนี้รู้สึกยังไงบ้างจ๊ะหนู
ลงหนาเลยครับ
ถ่ายรูปนะลูกไม่ได้เดี๋ยวเดี๋ยวแตก เดี๋ยวแตกไม่เดี๋ยวเดี๋ยวไป
ได้จะได้ตอนนี้อยากทำอะไรให้พี่น้อง ผลงานอะไรต่างที่ออกมาเนี่ย
ถ้าแม่ไม่ฝาก
อะไรพี่น้องเป็นทางครับ ก็มีซื้อที่จับมีฟองไปอะไรไปเนี่ย ไม่ไม่อยากให้พี่น้องไม่เห็นหลาย
ไอ้ผู้ไม่ใส่ล่ะลูก นางมาเอา พี่ช้างมาเอาน้อง
พาน้องเดินเลยครับพาน้องเดินเลยครับ
พี่ช้างพี่ช้าง
ขอทางหน่อยครับขอทางหน่อยครับ